ทิดแย้มใช่ไหมครับอ่าไปคุยท่านถามมาเรื่องทิดแย้มใช่ไหมครับ ก็มีบางคนอย่างนี้นะ มีบางคนออกมาจะเป็นนักวิชาการหรือเป็นพระออกมาบอกว่าการสึกของ เจ้าคุณแย้มเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ นะครับเพราะว่าไม่ได้กระทำต่อหน้าพระภิกษุห้าองค์ นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ได้นั่นไม่ได้นี่อะไรนะครับ ถือว่าทิดแย้มเนี่ยลาสิกขา ไม่สมบูรณ์สามารถกลับมาบวชได้ใหม่นะครับผมก็ ขอ วิเคราะห์ ให้ฟังว่า ทิดแย้มไม่ได้กลับมาบวชแล้วครับ นะครับลาสิกขาเนี่ย การพระภิกษุ ต้องปาราชิก ไม่ต้องลาสิกขาครับขาดจากความเป็นพระทันทีหนึ่งร่วมประเวณีกับ หญิงหรือสัตว์หรือชายก็ได้นะครับร่วมประเวณีสองลักทรัพย์ นะครับสองลักทรัพย์ เข้าตรงไอ้ลักทรัพย์เนี่ยครับหนึ่งห้ามาศกเท่ากับหนึ่งบาทหนึ่งบาทขึ้นไปเนี่ย นะครับ ก็ถือว่า ขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับ ขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องมาพูดแล้วครับว่าลาสิกขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่ต้องสิกขาสิคุกเนี่ยแน่นอน ไอ้แย้มเอ้ยสิคุกก็แน่นอนนะครับสิคุกก็แน่นอนครับไม่ต้องสิกขาครับสิคุกก็แน่นอนนะครับไม่ต้องไปเปล่งวาจาต่อหน้าพระพุทธรูปไม่ ไม่ต้องไปทั้งท่องนะโมหรือว่าไม่ได้มีพระภิกษุห้ารูปไม่ต้องครับ ไอ้ที่แย้มมันรู้เองครับว่ามันปาราชิกแล้วนะครับก็บอกอาตมาปาราชิกแล้วนะครับ ถือว่าท่านปกติท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วนะเป็นระดับท่านเจ้าคุณชั้นธรรมนะครับ ชั้นธรรมนี่ถือว่าชั้นผู้ใหญ่แล้วนะครับชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นเจ้าคณะปกครองด้วยเจ้าวาดด้วยนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยนะครับท่านรู้ตัวเองครับ แล้ว เรามาคาดการณ์กันดีกว่าว่า ตัวเลขของทิดแย้มเนี่ยจะกี่ปี นะครับ เอาจากไอ้พระที่ศาลตัดสินมาจนถึงศาลชั้นฎีกาแล้วนะฮะ ทิดแย้มเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัด และยักยอกเงินของวัด ถ้าพระอื่นไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจยักยอกเนี่ยโทษยังประมาณคดีละกรรมละกรรมละคดีละสามปีนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าอาวาสมีอำนาจนะครับมีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจเนี่ยไปเบียดบังทรัพย์ยักยอกทรัพย์ลักทรัพย์นั้นไปเนี่ย ศาลท่านจะลงหนักนะครับ ส่วนใหญ่จะลง กรรมละหกปีและไอ้ทิดแย้มมึงโอนไปกี่ครั้ง โอนไปร้อยครั้งก็ ร้อยกรรมต่างกรรมต่างวาระโอนไปร้อยครั้งก็ร้อยคดีโอนไปห้าร้อยครั้งก็ห้าร้อยคดีผมว่าไอ้แย้มโอนไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อยครั้ง สามหกสิบแปดโอ้โหคูณดิวะเนี่ย นะครับคดีละหกปีหกปีอะ ต่างกรรมต่างวาระนับต่อเนื่องนะครับ ไอ้แย้มพันปีแน่ครับ พันปีแน่และตำรวจก็อย่าไปท้อนะครับอย่าไปท้อที่จะทำคดีก็บรรยายสรุปไปครับว่าเมื่อวันที่เท่านั้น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  รวมทั้งหมดสามร้อยครั้งเนี่ยไอ้มหาแย้มเนี่ยได้ยักยอกเงินของวัดเนี่ยนะครับ โอนไป ใช้ประโยชน์ส่วนตัวในการเล่นการพนันหรือให้สาวหรือให้ใครก็ช่าง อันนี้ต่างกรรมต่างวาระครับแล้วก็ไปสรุปตอนสรุปสำนวนการสอบสวนว่าพยานหลักฐานเนี่ยหลักฐานการโอนเนี่ยนะแล้วไปเล่นการพนันเนี่ย นะครับจริงก็ขอให้ ทางอัยการ ฟ้องต่างกรรมต่างวาระด้วยนะครับก็ นั่นแหละครับ เราลองมาลุ้นตอนจบดูครับคงไม่นานนะครับผมว่า เป็นพันปีนะครับเป็นพันปีนะครับเป็นพันปีนะฮะเป็นพันปีเพราะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเลยครับหนึ่งไม่ต้องประกันครับ ไม่ต้องประกันรับสารภาพไปให้หมดเลย แต่ว่า เดี๋ยวมหาแย้มเนี่ยจะเป็นเบ็ดราว เบ็ดราวที่จะกระตุกพรรคพวกเข้าไปอีกนะครับคนที่ช่วยโอนคนที่รู้เห็นนะครับ อันนี้มหาแย้มจะพาเข้าคุกไปหมดพร้อมกัน เว็บการพนันที่มหาแย้มแทงเนี่ยนะครับไอ้เว็บนั้นก็ชิบหายเลยนะครับชิบหายเลยนะครับ อันนะโดนครับโดนดำเนินคดีหมดแล้วครับนะฮะมันเป็นข่าวดังเนี่ยนะครับ <laughs> เออ โอ้ยแย้มไม่ผิดยังไงล่ะเขา ท่านทนายท่านไม่ได้เห็นไง เขาไม่ได้เห็นหลักฐานหลักฐานมันอยู่กับตำรวจครับ ก็ทำคดีมันหัวจะงอกแล้ว นะครับทนายเขาไม่ได้เห็นหลักฐานครับ ไม่ได้เห็นหลักฐานเหมือนที่ตำรวจเห็นตำรวจเก็บพยานหลักฐานครับ นะครับ ทนายท่านไม่ได้ไปเห็นหลักฐานไม่ได้เห็นสำนวน นะครับ ฮะไม่ได้เห็นครับแม้แต่ทนายประจำวัดเลยนะเอาทนายประจำวัดเลยนะครับท่านเลขาปปทบอกผมนะทนายประจำวัดเลยนะครับทนายประจำตัวไอ้ทิดแย้มเลยเห็นหลักฐานแล้วขอถอนเลยครับขอถอนตัวจากการเป็นทนายเลยเพราะว่ายังไงมันก็แพ้คดี นะฮะ มันก็แพ้คดี ทนายเขาไม่ได้เห็นหลักฐานครับ แต่ว่า คือจะไปบอกว่าเอ้ยไอ้ทิดแย้มมันยังไม่ได้เล่นการพนัน ปะโท ก็หลักฐานการโอนเงินไปเนี่ยแล้วไปที่เว็บพนันเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วครับ นะครับมันก็ชัดเจนแล้วครับนะฮะ ผมละโมโหมันนะไอ้ห่าแย้มเนี่ย คือผมไปทำบุญที่วัดนี้หลายครั้งนะวัดไร่ขิงอ่ะสมัยเป็นรองผู้บัญชาการภาคเจ็ดหรือหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดนะเป็นวัดดังอ่ะไปกราบ ไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงใน ในโบสถ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะผมไปก็ไปนะครับ ไปทีก็ไปกราบนะครับกราบถวายเงินพระก็กราบ นะครับสามครั้งเลยกราบสามครั้งครั้งละพันก็กดเงินผมไปหลายพันเหมือนกันไอ้หอกแย้มดันเอาไปให้สาวซะนี่ นะครับดันเอาไปเล่นการพนันนะมันก็น่าโมโหไหมล่ะ นะครับ แต่ถ้าเป็นวัดที่ผมไม่เคยไปทำบุญเลยอย่างเงี้ยมันก็มันก็เออไม่เป็นไรไอ้ห่านี่มึงมาหลอกกูเนี่ย แสบจริงๆไอ้เหี้ยแย้มนี่มานะครับ จะไปขอเงินคืนก็ไม่ได้ <laughs> มันนั้นก็ได้คืนมาหลายพันแหละนะฮะ แต่ใจผมบริสุทธิ์ไงผมทำบุญแล้วอนุโมทนาบุญไปแล้วผมก็ถือว่า ผมบำรุงพระพุทธศาสนา ผมก็ไม่ไว้ใจพระนะ เวลาผมจะไปสร้างโบสถ์เนี่ยผมไปสร้างโบสถ์ที่วัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเนี่ยผมก็ไปกราบท่านเจ้าวาดนะครับ ว่าท่านต้องการโบสถ์ไหม เขาบอกไม่มีที่ ท่านบอกวัดไม่มีที่นะครับผมก็ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับไปติดต่อซื้อเองเลยนะครับแล้วก็เป็น เป็นชื่อของวัดนะครับ แล้วท่านต้องการโบสถ์แบบไหนท่านออกแบบมานะผมก็ไปจ้างช่างจ้างอะไรตั้งชาวบ้านหลายๆคนมาเป็นกรรมการช่วยกันดูแลนะครับ นะฮะ ตอนนี้ตำรวจก็ต้องพยายามตามเงินคืนให้วัดนะครับตามเงินคืนให้วัดนะครับ เงินมันไปอยู่ที่ ไอ้บ้านอีผู้หญิงนี่ต้องยึดครับบ้านและรถเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนต้องยึดไว้เลยนะครับเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับแม้แต่อีอีหมออะไรที่เอาไปเปิดร้านกาแฟ นะครับไปซื้อบ้านซื้อรถต้องยึดให้หมดครับยึดให้หมดเลยนะครับตามเอาเงินคืนมาให้วัดนะครับถือว่าทำบุญนะครับ และเงินที่เว็บพนันได้ไปก็ต้องพยายามตามคืนเอาเงินคืนมาให้วัดนะครับ นะฮะ และท่าน เจ้าคณะปกครองผมว่าเครือข่ายของไอ้ทิดแย้มเนี่ยต้องไล่ออกจากวัดเลย ถ้ายังเป็นรอง เจ้าอาวาสอยู่หรือเป็นอะไรอยู่ก็ย้ายไปอยู่วัดอื่นนะครับเพื่อตัดเครือข่ายจะได้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใคร นะฮะถ้าถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะ ถ้าอาจจะมีรองเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยเจ้าอาวาสอะไรที่ไอ้มหาแย้มมันตั้งเขาไว้เนี่ย ผมจะย้ายไปวัดอื่นเลยครับย้ายไปวัดอื่นเลยทั้งนั้นที่ที่ท่านไม่ได้มีความผิดหรอกครับนะฮะ มันจะได้ชำระสะสางวัดไร่ขิงให้สะอาดนะครับแล้วก็เรียนเชิญสาธุชนนะครับ ไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเป็นพระหนึ่งในห้าที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ เหมือนตำนานปรัมปรา เก่าแก่นะครับว่า ดวงวิญญาณของพระอรหันต์อะไรดวงวิญญาณของเกจิอาจารย์ไปสิงสถิตนะครับ ในพระห้าพี่น้องนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็มีหลวงพ่อโสธร องค์พี่นะครับหลวงพ่อโสธรแล้วก็ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่ออะไรวัดเขาตาขาวองค์น้องเลยหลวงพ่อไร่ขิงนี่องค์น้องเลยนะครับแต่ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ องค์หลวงพ่อเราไปไหว้องค์หลวงพ่อนะครับ